สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการพิจารณาเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดอยุธยานะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญนารายณ์เหยียบเมฆนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปนารายณ์เหยียบเมฆนะครับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการแยกบล็อกอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไวๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ราคายัง เก็บได้นะครับไม่แพงมาก แล้ว รูปทรงเหรียญอะไรถือว่าสวยงามเลยนะครับด้านหลังเป็นนารายณ์นะครับ เนี่ยแบบพวกนี้เก็บได้นะครับหลังนารายณ์หลังหนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าราคายังไงก็ไม่ลงนะครับ อันดับแรกนะครับจดจำพิมพ์นะครับจดจำใบหน้านะครับ เหรียญจะเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับ จดจำพิมพ์จดจำใบหน้านะครับตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เบสิกทั่วไปเลยนะครับ ยังไม่ได้แยกบล็อกอะไรก็ไม่นานนะครับคลิปนี้ ดูที่หูเจาะนะครับ หูเจาะเล็กนะครับเนี่ย พอเจาะไปแล้วจะมีเนื้อเกินนะครับ หูเจาะเล็กเนี่ยก็จะมีเนื้อเกินนะครับนี่รูห่วงนะครับ จะมีเนื้อเกินหูเจาะเล็กมากนะครับรุ่นนี้ ต่อไปนะครับมาดูด้านหลัง ดูครับ เล็กจริงๆนะหูเจาะรุ่นนี้ มีปิ้นเล็กน้อยนะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยเลย แล้วปิ้นขอบนะครับ ดูพวกอักขระเลขยันต์นะครับเป็นแท่งนะครับมาอ่านออกรู้เรื่องเลย เราดูที่ตัวนารายณ์นะครับ เส้นอะไรคมชัดมากนะครับ หน้าหลังประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ไม่ยากนะครับแล้วต่อไปนะครับมาดูขอบตัดนะครับ เหรียญก็จะมีหลายหลายโซนนะครับออกแดงมั่งนะครับขึ้นลุงมั่ง เก็บทั้งทีเก็บสวยๆไปเลยครับ เก็บทั้งทีเก็บสวยๆไปเลยต่อไปมาดูขอบตัดนะครับ หันด้านขวามือเรานะครับเอาสักสามเหรียญแล้วกัน ลักษณะขอบตัดนะครับ เห็นเห็นชัดไหมครับไฟมันสะท้อนไฟสะท้อนขอบนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกัน เหรียญก็ไม่หนามากนะครับเหรียญค่อนข้างบางนะครับรุ่นนี้ จำลักษณะตัวตัดนะครับ เนี่ย ตัวตัดค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เป็นเส้นถี่ๆถี่ๆแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูด้านซ้ายมือเราบ้าง แสงไฟมันสะท้อนกับขอบนะครับ มองเลยไม่ชัดต้องส่องให้ดูแบบนี้ นี่ครับตัวตัดจะประมาณนี้ครับถ้าแบบนี้ก็แท้เลยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็แท้เลย มีตัดแล้วมีขาดครึ่งแบบนี้นะครับ หรือหาจุดดูก็ได้นะครับแต่ละคนก็ดูไม่เหมือนกันแต่ตัดลักษณะนี้แท้หมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดู สองเหรียญแล้วกัน เนี่ยพลิกด้านซ้ายมือเรามานะครับ หาจุดดูสักจุดก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้จำจะบางเหรียญก็จำไม่ค่อยได้นะครับ จำลักษณะอย่างเดียวนะครับ จุดนี้ก็ได้นะครับช่วงสักบริเวณ เจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกาเนี่ยครับ เห็นไหมจะมีตัวตัดอยู่สองตัวนะครับ ช่วงบริเวณตรงนี้นะครับจะมีตัวตัดอยู่สองตัว ประมาณ เจ็ดถึงแปดนาฬิกาเนี่ยครับ เห็นไหม ถ้าแบบนี้ก็แท้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องไปจำติ่งอะไรพวกนี้มากนะครับ ดูเบสิกนะครับพิมพ์ใช่ พิมพ์ใช่หูใช่อะไรใช่ ก็คือจบนะครับมาดูแล้วก็มาดูที่ขอบตัดอีกทีนะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคายังไม่แพงมากนะครับก็ยังน่าสะสมนะครับหรือพี่ๆท่านใดมีรุ่นนี้นะครับ สวยๆจำนวนเยอะๆหรือวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ ถ้าอยากจะปล่อยก็ผมยินดีรับเช่านะครับ พี่ๆสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ